สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิ แล้วก็มีไข่เจียวชะอม
อืม
มีผักต่าง
อันนี้อร่อย
ๆ ต้มจืดกระดูกหมูใส่ไชเท้านะครับ
น้ำพริกอร่อยน้ำพริกอ่ะได้
วันนี้ น้ำพริกก็ได้เป็นวะ
นี่ปกติเธอไม่ปกติเธอไม่ค่อยกินเผ็ดใช่ไหม
อุ้ย อุ้ย
เผ็ด
ใช่ปะ
ต้มจืดก็ใช้ได้พี่โบเพราะมันจืด เดี๋ยวรสจัดมากอย่างเงี้ยดีแล้ว
เป็นไงกับเมื่อวาน
เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
เห็นไหม
มีเห็ดให้ด้วยวันนี้
วันนี้มี
ยิ่งอร่อยหนักเข้าไปอีก
วันนี้ใส่เห็ดหอม
อะไรนะ
หรือเห็ดอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็ดหอม
เห็ดหอมเหรอแบบเนี้ย
อืม
พรุ่งนี้ต้องล้างแอร์วันนี้จัดบ้านทั้งวันแล้วยังไม่เสร็จ
อืม แล้วก็มีนี่นี่ไข่เจียว
อืมกุ้งเผ็ดอร่อย
ลองลองกินน้ำพริกดูนะน้ำน้ำพริกวันนี้รู้สึกว่าน่าจะแซ่บ
แซ่บ
เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่หวานไหมแม่
อร่อย
โอ้ยเผ็ด
เผ็ดจริงวันนี้น้ำพริกเผ็ด
เลิศ เธอกินได้เหรอ
ก็เผ็ดนั่นแหละกินน้อยไงอย่ากินเยอะ
ก็ต้องกินเผ็ดๆอะดิมันจะได้แบบว่า
กินน้อยๆหน่อย
ซีดซาร์ดไงถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่ซีดซาร์ดไงค่ะ
เออ
ใช่ปะล่ะเพราะว่าถ้าเผ็ดแล้วมันก็ซีดซาร์ดไงอืมมาทานด้วยกันนะคะข้าวข้าวบ่าย
บ่ายเลยสี่โมง
บ่ายสาม
อืมอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่คือขมิ้นเหรอ
ขมิ้นชันเธอหากินยาก
อันไหนอร่อย
ขับลมมีลมในท้องหายหมด
อันนี้อันอันนี้เหรอ
อืมขมิ้น
ก็ผักมีผักชีด้วยนะ แต่มันไม่เข้ากันหรอกแต่ว่าเห็นมันอยู่ในตู้เย็นไว้สักพักนึงแล้วก็เลยเอามา
ยังไม่ได้จัดตู้เย็นเลย
เอามาทำดีกว่า ไอ้นั่นก็อร่อยนะไอ้ไอ้เนี่ยน่ะ
ใช่ละ
อืมแครอทโอ้เอาแครอทมาฝากคุณแม่ก็ก็แบบว่า กินเผ็ดหน่อยนะวันเนี้ย
กินต้องแฝงออกซิเจนช่วยก็แล้วกันถึงมันตกก็เลยแฝงช่วยหายใจคล่อง
ฝนตกนิดเดียวเองน่าจะตกให้เยอะๆนะวันเนี้ย จะได้ล้างฝุ่นมลพิษ
จัดบ้านแล้วฝุ่นมันเยอะไงเธอ
PM ไง
ไปเจอเครื่องฟอกอากาศที่คอก็เลยอะไร
นี่นะ สีสวยวันนี้น้ำพริกอ่ะ เพราะว่ากะปินี่เอามาจากบ้านเราไง แม่แป๊วก็เอามา
เออแล้วนะกะปิแม่แพ้วอร่อยจริงเลยอ่ะ
เออนี่กะปิแม่แป๊วไม่ไม่เค็มไง
ลืมบอกแกว่าจะให้มาดูกะปิแก
ตุ๋นกระดูกหมูแบบว่าสุดยอดเลยวันนี้หุงข้าวเองด้วยนะไม่รู้เปียกหรือเปล่า
ก็ยังมีกับข้าวเย็นไหมนะ
เมื่อวานก็กินมื้อเดียวนะ
ดีมาก
ไม่เดี๋ยวนี้ฉันกินอย่างเงี้ยมื้อเดียวฉันก็ไม่กินเย็นเลยนะ
สรุปใส่สีชมพูใช่ไหม
ก็ไม่เอา
ได้ สีชมพูก็สีชมพู แต่ไข่เจียวกับกับน้ำพริกมันเข้ากันนะ
อืม
เข้าดิ
เหมือนกับถ้าปลาทูก็เข้าเหมือนกันแล้วแต่
แต่วันเนี้ยไชเท้ามันไม่อ่อนเหมือนเมื่อวาน
ไชเท้าวันนี้เมื่อวานสวยกว่าดอกไชเท้า
อืม ขอกินแครอทหน่อยแล้วกัน มันก็เข้ากับน้ำพริกนะ ต้องกินรากผักชีด้วย
ใส่ใบมันไปด้วยนะ
ใบอะไร
ใบหัวไชเท้าอะ
อืม
เห็นเขาดองก็อร่อยอยู่ ดองผักใบมันอะ
ก็เลยลองใส่ดูใช่ไหม
ก็ลองใส่ดูปกติทิ้งหมดเลย เราไม่รู้ว่ามัน มันก็ต้องกินได้ค่ะทำไมผักชีมันถึงกินรากมันล่ะถูกปะผักชีมันต้องกินรากมันอยู่เลย รากผักชีอะนะอันนี้เราก็กินใบมันไงถูกไหมแม่หนูพูดถูกไหม
ก็โถเครียดอยู่
เครียดเพราะว่าจัดตู้ยังไม่เสร็จเลย
ไม่เสร็จเหรอ เสร็จแล้วนี่ เหลืออะไรอ่ะ
ก็ยังมีพวก
กระจกกระแจก
ของเออกระจีจอกแจ็คอยู่ เมื่อวานวันหนึ่งวันนี้ก็ ลุยอีก
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเล่า
หนูก็
จะเล่าเรื่องเครียดให้เพื่อนฟัง
ให้แม่เขาอ่า จัดหนูก็เลยทำกับข้าวไงแม่โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ปิดไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืมพอแล้วค่ะ กินอร่อยแล้วค่ะ พอเดี๋ยวไม่ได้พูดเรื่องอื่นกินไม่ได้